หน่วยตาวิเศษ เรื่อง ประโยชน์และโทษของขยะ
เร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเร็วเข้าสิเร็วเข้าสินับดีดีนับให้ดังดังนกฝูงหนึ่งมากมายเสียจัง นับดังดังนับให้ดีดี one two three four five six seven eight nine ten สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเหมยเช่นเคยค่ะ อาทิตย์นี้เราก็ยังเรียนรู้หน่วยตาวิเศษนะคะ วันนี้วันอังคารแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของขยะค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำกิจกรรมแรกของเรานั่นก็คือกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวคุณครูเหมยจะพาเด็กไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะเป็นกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายอย่างอิสระตามเสียงจังหวะ แทมบูรีนนะคะ ถ้าคุณครูเคาะช้าให้เด็กๆเดินช้าๆ ถ้าคุณครูเคาะเร็วให้เด็กเดินเร็วๆ ถ้าคุณครูเคาะสองครั้งต่อกันให้เด็กๆหยุดท่าไหนท่านั้นนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ หายใจเข้า ปฏิบัติค่ะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
กิจกรรมต่อมานั้นก็คือกิจกรรมกลุ่มใหญ่นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้ คุณครูเหมยจะพาเด็กไปฟังนิทานเรื่องหมู่บ้านไม่เป็นไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังนิทานพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
เรื่องหมู่บ้านไม่เป็นไร ณ หมู่บ้านชานเมืองแห่งหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านคือ หมู่บ้านไม่เป็นไร เพราะทุกคนในหมู่บ้านนี้มีนิสัยมักง่าย
และไร้ระเบียบวินัยในการทิ้งขยะและสิ่งสกปรกต่างๆ แต่มีอยู่ครอบครัวหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ซึ่งมีนิสัยแตกต่างจากคนในหมู่บ้าน ผู้เป็นพ่อทิ้งขยะในถังขยะ ผู้เป็นแม่กวาดบ้าน ผู้เป็นลูกรดน้ำต้นไม้ ซึ่งแตกต่างจากคนในหมู่บ้านที่มองครอบครัวของเขาว่าเป็นครอบครัวที่เข้มงวดจนเกินไป ไม่ผ่อนคลายเหมือนคนอื่นๆในหมู่บ้าน วันหนึ่งมีฝนตกอย่างหนัก เกิดน้ำไหลทะลักเข้ามาในหมู่บ้าน ทุกคนในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างไม่ระวัง ไม่คิดว่าน้ำจะเกิดมาท่วมหมู่บ้านของตัวเอง แต่เวลาผ่านไปไม่นานนัก น้ำก็ท่วมทั้งหมู่บ้าน เพราะพวกขยะที่เขาทิ้งเรี่ยราดนั่นเอง ทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้จึงเกิดน้ำท่วมขัง เว้นแต่บ้านที่ครอบครัวสะอาดมีระเบียบวินัย ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ จึงทำให้น้ำไม่ท่วมบ้านของพวกเขา จึงทำให้ผู้คนในหมู่บ้านมาขอความช่วยเหลือและขอคำแนะนำ โดยที่ครอบครัวนี้ก็ให้คำแนะนำเป็นอย่างดี เริ่มจากการทิ้งขยะก็ทิ้งขยะในถังขยะให้ถูกที่ และดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกันและกันตลอด เมื่อทุกคนช่วยกันหมู่บ้านก็ไม่มีขยะและน้ำไม่ท่วมกลับมาสะอาดงามตาเหมือนเดิม
หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานจบไปแล้วนะคะ คุณครูเหมยก็จะมีคำถามมาถามเด็กๆสองคำถามด้วยกันนะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ขยะมีประโยชน์และโทษอย่างไรคะ คำถามข้อที่สอง ถ้าเราทิ้งขยะลงในแม่น้ำจะเกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆอย่าลืมหาคำตอบและส่งคำตอบมาให้คุณครูเหมยด้วยนะคะ
ประโยชน์ของขยะนะคะ ขยะรีไซเคิลนำมาประดิษฐ์สิ่งของช่วยปกป้องสิ่งแวดล้อมลดภาวะโลกร้อนและช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานสิ่งประดิษฐ์ต่างๆใหม่ๆนะคะ สร้างรายได้ลดค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนโทษของขยะนะคะ มีกลิ่นเหม็นทำให้อากาศเสียนะคะ สร้างความเดือดร้อน ความรำคาญนะคะ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคและสัตว์ต่างๆนะคะ นำโรคนะคะ ทำให้น้ำเน่าเสีย แล้วก็เป็นอันตรายต่อคนชีวิตและสัตว์ค่ะ
คำศัพท์วันนี้นะคะคำว่า ขยะเปียก อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขยะเปียก คำศัพท์คำที่สอง ขยะรีไซเคิล อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขยะรีไซเคิล คำศัพท์คำที่สาม ขยะอันตราย อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขยะอันตราย และคำศัพท์คำที่สี่ ขยะทั่วไป อ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขยะทั่วไป กิจกรรมของเราก็ดำเนินมาถึงกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้คุณครูเหมยก็ให้เด็กฝึกกล้ามเนื้อมือเช่นเคยนะคะ โดยให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามตามจินตนาการค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีใบงาน สีเทียนค่ะ เด็กๆคนไหนที่ทำผลงานเสร็จแล้วอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะ และถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูเหมยดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย